โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะฮะสไลเดอร์อีสปอร์ตวันนี้จะมาเล่น Minecraft นะฮะอันนี้ผมยังไม่มีเงินซื้อนะ ขอเล่น Minecraft ปลอมๆไปก่อนละกันนะ โดเนทได้นะครับเบอร์ 0615080319 โดเนทได้ จะได้ซื้อ Minecraft ฉันนั้นจะไปยังไง ก็คลิปนี้จะมี intro ใหม่นะฮะ intro ก็คล้ายๆ intro เดิมแล้วแค่ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้น แล้วก็คอยดูเอาแล้วกันนะฮะ intro ไม่รู้จะลงคลิปวันไหนก็เรื่องของผมนะ ไม่แน่ลงทุกวันเลยก็ได้ ผมไม่เคยเล่น Minecraft หรอก โอ้น่าจะระดับแล้ว ยังไม่เสร็จเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ อ๋อเขาอัปเดตใหม่แล้วนี่ ขอโทษนะที่หน้าจอมันแหลกนะฮะ ผมใช้โทรศัพท์รุ่นกากๆครับ โอ้โหเห็นไหมครับจริงๆเลยนะ นี่มัน 1.14 นี่แน่ ผมจำได้อย่างเดียวไอ้ตรงนี้มันมีให้ปรับไอ้ความไม่ใช่ความเร็วปุ่มมันจะใหญ่ขึ้น ปิด auto jump กัน เดี๋ยวผมจำไม่ได้ มีแค่นี้ แต่มาเนี้ยผมไม่รู้นะว่าไหนอันนี้หรือเปล่าว่าทัด บอกว่า80ก่อน โอ้อยากเล่นนะแต่ก็เล่นไม่ได้ This is my world นะ ตั้งชื่อแมปก่อน เอา easy แล้วนะ Infinity นะ ซีดอะไรดีทุกคน ทำแบบไปแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกครับน้องๆ สวยนะ ระหว่างรอนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะฮะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้โหลดใกล้เสร็จแล้วนะ อันนี้รู้สึกมันจะเหลือประมาณ 3.3 กิโลกรัมรอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ขอตัดไปตอนเสร็จแล้วกัน นะตัดแล้วนะ ทุกคนดูดิเหลือแค่นิดเดียว เสร็จแล้ว เหลือทำไมต่อทุกคนทำไมมันขึ้น ตอนนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะ กดอะไรนะนี่
ชายอายุ 65 ปีพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยการขึ้นไปยืนบนราวสะพานลอยคนข้ามถนนสุขุมวิทหน้าโรงพยาบาลแกลงจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมนานกว่าชั่วโมงไม่เป็นผล พลเมืองดีตัดสินใจเข้าชาร์จตัวช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัย สาเหตุเครียดจากปัญหาครอบครัว บรรยากาศวันหยุดยังคงคึกคักโดยเฉพาะที่วัดดอยพระชานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนักท่องเที่ยวพากันไปทำบุญชมทะเลหมอกแบบ 360 องศา เช่นเดียวกับที่จุดชมวิวซุยถามดอยอ่างขางอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ไปกางเต็นท์พักค้าง เพื่อรอชมทะเลหมอกและสัมผัสความหนาวเย็น ผลนับคะแนนใหม่ที่รัฐจอร์เจียด้วยมือปรากฏว่าโจไบเดนว่าที่ประธานา
ทุกคนอันนี้คือเสร็จหรือยัง ตัดไปเลยแล้วกัน ทุกคนเสร็จแล้วเราจะมา อะไร กดขวานะ ผมเหลือเวลาเล่นอีกชั่วโมงกว่า วันนี้ไปปรับตอนต้นคลิปแน่ๆเลย Setting แบบ Setting Simulator
คนช่วย สวัสดีค่ะ ดิฉันสายฝนชูช้างค่ะ สวัสดีครับ ผมมาร์คพัทริกนครครับ
วนหน้าเป็นเวลาที่ให้เล่นเลย
ของคนบันเทิงครับ ข่าวนี้วันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะคะ
จนมันได้
มีหมอนกันหรือยังคะ ไม่หรอกคะเพราะว่าข่าวนี้นะคะ เตรียมจิกหมอนกันได้เลยค่ะ